สวัสดีครับพ่อแดงสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ับ ฝันดีอีกที่บ่ครับ
ครับผม
ฝันแนวไหนครับพ่อแดง
ฝันว่าอันเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่ล่ะครับ
ครับ
เพิ่นมาหาผม
ครับ
เพิ่นอยากกินข้าวกินน้ำนำ
ครับผม
เพิ่นเลยว่า ผมก็เลยขอเด็กนำเพิ่น
ครับผม
ให้มันถืกเด้องวดนี้ว่าซั่น
ครับ
ถ้าบ่ถืกบ่ได้กินเด้ว่าซั่นผมก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
เอ้าปู่ก็สิให้เต็มๆโลดอะว่าซั่น
ครับ
มาจำเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
จำให้มันแม่นอย่าลืมเด้ว่าซั่น
เดี๋ยวเพิ่นมาจั่งใดล่ะครับเจ้าที่เพิ่นอยู่ไส
เพิ่นออกมาจากโพนนี่ครับ โพนโคขามผมนี่ครับ
อืม อืมโพนกกขามบ้านพ่อแดงนี่
ครับผม
ครับเพิ่นมาขอกินข้าวซั่นบ่
ครับ
อืมสงสัยเพิ่นบ่ได้กินข้าวตินี่พ่อแดงบ่ได้อั่นถวายอิหยังเพิ่นบ่ครับข้าวน้ำเพิ่นบ่ครับ
ผมก็อันเฮ็ดประจำอยู่ครับ
อืมเฮ็ดประจำอยู่เนาะ
แต่ว่าอันบางหัน4-5มื้อผมบ่ได้เฮ็ด
อ้าวเป็นหยังครับ
ผมอันลุกขึ้นบ่ได้เมื่อยครับ
อืมเมื่อย
ครับ
ครับ
โยกน้ำหลายก็เมื่อยบาดนี้ก็ลุกบ่ขึ้น
ครับ
ปวดคิงปวดอันนี้ คิดว่าผมได้ซื้อยาพารากินไปเทื่อละ 2แผงนั่นล่ะไป
อืม ครับเจ็บหลังเจ็บแอว
ครับ
อืมครับ
ลางเทื่อก็บิ่งลางเทื่อก็วูบไปซื่อๆ
อืมนี่ล่ะครับผู้เฒ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลยขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นว่าอู้ให้ลูกให้ร่ำให้รวยแหน่ว่าซั่นให้ถูกเลขแหน่พอได้ซื้อได้ว่าซั่น
ครับ ครับโอ้ไดตายอืมครับผม
เอาว่าซั่นครับ เอาเลยว่าซั่นจำไว้ดีๆ
ครับ
935
935
ครับผม
ครับผม
เพิ่นก็เลยว่าปู่เมื่อเด้อว่าซั่นบัดนี้จังเฮ็ดให้ปู่กินก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ผมก็อธิษฐานว่าเออถ้าผมถูกผมสิเฮ็ดให้กินว่าซั่น
ครับผม
สิเฮ็ดของหวานของคาวให้เพิ่นกินล่ะ
ครับอาหารหวานคาวเนาะ
ครับ
ครับผม
ปู่เมื่อก็เด้อว่าซั่น
ครับ
เพิ่นก็เมื่อเลยอ่ะ
อืม
ผมก็เลยจำไว้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
เอานี่ให้ปู่ให้แม่นเด้อนี่ว่าซั่น
ครับ935เนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวให้ทีมงานจดไว้อีกเทื่อหนึ่งสองตัวมีบ่ครับพ่อแดง
บ่ครับ
บ่มีเลย
บ่ครับ
เพิ่นบ่บอกซ้ำบ่ครับ
บ่ครับเพิ่นก็ให้ผมมาจั่งซี้ล่ะ3ตัวนี่ล่ะ
อืม อืม 935อ้าวลองเบิ่งกับพ่อแดงครับ
เต็มๆครับ
FC งวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล่ะครับเจ้าที่เจ้าทาง
ผู้ชายครับ
เจ้าที่ผู้ชายเนาะ
ครับ
ครับผมโอ้ครับผมผู้เฒ่า
ครับ
อืม935 935ครับ FC ครับผมอุ๊ยขอบคุณหลายๆครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะพ่อแดง
ครับสวัสดีคัรับผม
บครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมพ่อแดงฝันดีฝันแม่นครับ FC ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
935ครับ935ครับงวดวันที่1มิถุนายนพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยๆครับแต่ยันพึ่งไปใส่ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ